น้ำมันครับ น้ำมันเหลือเหลือหลายเติบครับข้อดีของเครื่อง arto รุ่นนี้ครับข้อดีของเขาคือเขาจะมีที่ดูระดับน้ำมันเบนซินตรงนี้ครับมันจะเป็นพลาสติกใสๆตรงนี้ครับนะ ผมเติมมาเต็มถังครับเหลืออยู่เหลืออยู่ครึ่งถัง เอ่อเลยครึ่งถังอยู่นะครับผมเอาเครื่อง arto ตัวนี้นะพี่น้อง arto เจ็ดสองศูนย์อ่าโครงสร้างห้าสองศูนย์ตัวนี้ ผ่าไม้ <laughs> ผ่าไม้เพื่อที่จะไปเฮ็ดสะพานครับนะผมจะทำสะพานสำหรับเอาไม้เข็นไม้ยูคาออกจากไร่ไปขายครับอืม โอเคแต่ว่าผมถ่ายเป็นคลิปสั้นไปนะครับแต่ผู้ใดอยากไปเบิ่งตอนถ่ายอ่าตัวนี้นะให้ไปดูบน TikTok TikTok Facebook แล้วก็ YouTube Short นะครับผมทำเป็นคลิปสั้นนะครับสามนาทีกว่า โอเคแต่ว่ามื้อนี้เออไม่ใช่ <laughs> แต่ว่าต่อไปนี้นะครับผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอแนวนอนลง YouTube นะครับมา ไปชมกันต่อนะครับผมจะพาอีกอีกข้องเดียวก็จบเลยนะครับไปไปเบิ่งกันครับ ครับหลายคนอาจจะจำไม้ท่อนนี้ได้เนาะครับเนาะไม้ท่อนนี้รู้สึกว่าจะทำคลิปเยอะเหลือเกินครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้สีเป็นคลิปสุดท้ายนะครับไม้ท่อนนี้จะเป็นไม้ท่อนที่ทำคลิปสุดท้ายคลิปวันนี้นะครับนะ เพราะว่าผมดี ผมดีพาพางข้อเก่าครับผมจะผ่ารอยรอยเดิมครับ จะไล่ออกมาผมต้องการเอาแผ่นใหญ่ๆตัวนี้เลยครับนี่นะนี่ครับ อ่าไปห้องเรารถรถที่แตนที่ว่าที่เขียนมาอยู่ข้าริบตัดขามไป มันจะมีข้อน้ำไม่น้อยดอกผมจะไปเห็นสะพานขามนะครับ ผมจะพาข้องนี้ห้องเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มันอาจที่ ผมยานหมดคุ้มดอกว่า ผมผมพาไปแต่ว่าหลายหลายเดือนแล้วครับเป็นปีแล้วมั้งนี่ นะ ด้านด้านล่างนะผมผมคิดว่าขี้ดินนะครับ น่าจะเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใส่อาโตตัวนี้ครับ ไล่ออกมาครับผมมามาลองมาครับพี่น้องลุยกันเลยครับ ขี้ดินนี่เตรียมบุกย่างข้างหลับพี่น้องเลย มันบ่สอดว่ะ <laughs> หมามันสั่นครับ หมามันสั่น หมามันสั่นนี่จะได้นะ ห้องไหนห้องนี้บ่ ที่เร่งแม่นหมดเลยฮะ กะเนาะ โอเคครับพี่น้อง อ้าวครับ <laughs> มันก็บ่ไปตรงกันไปไหนเนาะครับเพราะมันพาลัดกันครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับนะเบิ่งกันครับ นี่ครับมันบ่ค่อยตรงกันไปเลยครับ เฉียดเฉียดนิดนึงครับเนาะ แต่ว่าเบิ่งภาพรวมก็โอเคครับใส่ได้อยู่ นี่แหละครับผมจะเพชรไอ้สะพานครับ ทำสะพานให้รถแตนข้ามไปเอาไม้ยูคาลิปตัสข้างคลองครับ เพื่อที่จะตัดไปขายครับเนาะ เยื่องๆกันนิดนึงครับไม่ค่อยตรงกันมาไหน <laughs> กาวเนาะอะไรก่อน เอ่อครับที่จริงมันต้อง มันต้องข้างละสองแผ่นตามหลักนะครับเพราะว่าล้อรถนี่ถ้าเอาเฮ็ดจำกัดหลายมันก็ มันก็เสียวเสียวเสียวตกคลองเนาะ อืมหรือว่าผมสิพาเอานี่นำ ดีป่ะ ตัวนี้ครับ พายเนาะ ได้อีกปืนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวไอ้ ถ้ามันมันบ่ค่อย work เดี๋ยวผมสิมาพาเอานี่ครับผมจะไปเรียงกันแบบนี้ครับเรียงแล้วก็แล้วก็ตีไอ้ตีเป็นไอ้ตัวยึด คือว่าเอาไม้สองแผ่นนี่มาว่างกันแบบนี้แล้วก็ตี ตีตีรัดรัดบ่อยบ่ให้มันขยับออกจากกันนะครับ เอาข้างละสองแผ่นนะครับทั้งหมดสี่แผ่นกำลังสวยเลยครับล้อรถนี่ต้องอยู่อ่าฝั่งละสองแผ่นนะครับ โอเคครับพี่น้องผมก็มารีวิวให้เบิ่งนะครับสำหรับ arto ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่ากำลังแรงมากก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็โซ่โซ่มันโค้มน้ำนะครับ เป็นโซ่ออริกอนเป็นบาร์ของนิวเวสครับบาร์สิบเอ็ดจุดแปดนิ้วนะครับผมตัวนี้ ก็ ก็สั่งมาขายนะครับนะครับผมนะสั่งมาขายราคาบ่แพงดอกสองพันกว่าบาทครับสองพันห้าสองพันหกครับเก็บเงินปลายทางครับอ่า คันบ่ได้สนใจก็ก็ add ไลน์มาเบอร์ตามเบอร์โทรขึ้นด้านบนครับเนาะครับผมให้เบอร์โทรซื้อเนี่ย ครับเป็นเบอร์ไลน์ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ ประมาณนี้ครับ อืมจะสั่งจองเอานะครับเนาะเดี๋ยวจะส่งไปให้เด้อ ก็บริการหลังการขายก็รับประกันซ่อมค่าแรงฟรีให้ตลอดชีวิตเหมือนเดิมครับนะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์ครับ ผมมีอีกเอ่อสองรุ่นนะครับเอ่อเดี๋ยวจะมานำเสนออีกครับ เป็นของเป็นยี่ห้อ Arto เหมือนกันครับนะแต่ว่าเอาเอาทีละรุ่นก่อนนะครับ โอเค <laughs> เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ครับผมสวัสดีครับ